โอ้ย หนาวจริงอะไรจริง มันไม่หนาวดิ มันเป็นแบบอะไรวะ อากาศเย็นเขาเรียกว่าอากาศเย็น เออ อากาศมันเย็น เมื่อเช้าก็อากาศเย็นแล้วมาตกสายๆแม่งโคตรร้อนเลย ร้อนเลย เอาเป็นไงวะ ไม่ไม่ติดไฟแดงแล้วกัน ผมจะ เลี้ยวทางนี้ แล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ย แล้วก็ผมก็จะไปทางนี้ แล้วก็จะอ้อมซ้ายไปจบง่ายๆ ปิ๊งปิ๊ง ขอเลี้ยวซ้ายได้หรือเปล่า ติด ดูสภาพแล้วติด เลี้ยวได้ไหม ถ้าติดแล้วเครื่องข้างหน้าก็เลี้ยวไม่ได้อะเอาบอกเลย ติดไหม ติด ยังไง ติดไม่ติด นั่นไง กูว่าแล้ว โอ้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 ติดอะไรกันนักหนาวะเนี่ย โทษนะครับ อีด อ้าววันนี้มีตลาดนัดเหรอเนี่ย วันนี้มีตลาดนัด ตึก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  รู้สึกว่ารถมันนุ่งหน่วงวะ เหมือนยางมันอ่อนป่ะวะ หรือว่าคนหลังมันหนัก <laughs> คนหลังมันหนักขึ้นป่ะวะ <laughs>
Wow.
หนาวแล้วกัน ตอนนี้เก้าห้าสามสิบห้าแล้วจ๊ะ เกือบสามสิบหก ตึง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  ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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  เดี๋ยวตัดไปตอนที่เราเติมยางเสร็จเลยกันเลยดีกว่านะ
Two thousand years later.
เราก็เติมลมยางเสร็จแล้วนะฮะ โอ้ ลมยางลดไปเยอะมากอ่ะ แบบมากๆอ่ะ สุดจัด น้ำมันก็สุดจัดเหมือนกัน เติมไปร้อยห้าสิบนะฮะ ตอนแรกจะเติมสองร้อย รถเราไม่ค่อยได้ออกไปไหนไง ก็เติมคาถังไว้ประมาณสักสามลิตรสี่ลิตรพอ ไม่ต้องเยอะมาก เราไม่ได้ออกไปไหนไกล หนาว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  โอ้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะจ๊ะ ให้กับผม MB26TH ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า แม่งโคตรหนาวเลยอะ